สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกโค้ดใน Roblox กันนะคะ ไปเริ่มคลิปกันเลยมี 2 โค้ดนะครับ มีหมวกมงกุฎนะครับ กับฟลามิงโก้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาที่ roblox.com นะครับทับพิมพ์ตามผมเลยนะครับ จากเดิมคือมันมีโคมใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับ พิมพ์ว่า promo code ใส่ตัว S ด้วยนะครับ กด enter ส่วนroblox.com/promocode เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะใส่โค้ดแรกนะครับ ROSSMANNCROWN 20211นะครับ กดคำว่า redeem อันนี้โค้ดแรกจะเป็นมงกุฎนะครับโค้ดที่2อันนี้ผมขอแบบนี้เลยนะครับนี่ โค้ด Mercado Libre ดอลลาร์2021โอเค กด redeem ก็จะได้เหมือนกันนะครับ มาดูกันเลยว่า เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ โอเค มาที่อวตารนะครับ โอเค ผมขอเอานี่ออกก่อนนะครับ ออกสักครู่ก่อนนะครับ โอเค นี่คือโค้ดที่ผมแจกไว้แล้วนะครับ มาที่ accessory มาที่ accessory นะครับ เดี๋ยวสักครู่มันช้านะครับ แล้วก็มาเลือกที่ white flamingo ไม่ก็ clown เราลอง clown ก่อนนะครับ จะประมาณนี้เดี๋ยวขอเอา อะไรที่มันแบบมันทำอะไรอะไรที่มันแบบ มันสบายสบายหัวล้านก็ได้ <laughs> มันจะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค มาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมจะลอง search เกมกันเลยนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จะลองดูกันเลย เดี๋ยวผมอัดหรือเปล่านะครับ อัดเอาไว้นะครับอ๋อโทษทีนะครับผู้ชม อาจจะลืมๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวขอ F11 นะครับโอเค โอเคกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะตรงนี้ครับผมเดี๋ยวขอแท็บก่อนนะครับ นี่มันจะเป็นกีตาร์นะคะเป็นรูปแบบมงกุฎกีตาร์นะครับโอ้ก็ดูเท่ๆอยู่นะครับแต่ว่า ต้องใส่หมวกก่อนตาย โอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีกีตาร์นะครับ โอเค มาดู ไอเทมที่2กันเลยนะครับ โอเคตอนนี้ไอเทมที่2นะครับก็คือ White Flamingo นะครับ เป็นฟลามิงโกอยู่บนหมวกนะครับเป็นหมวกสีฟ้า แล้วก็จะเป็นฟลามิงโกสีขาวนะครับแล้วก็มีใบไม้โอเค โทเทล โอเคลองใหม่กันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่อันนี้คราวนี้จะไม่ตัดแล้วนะเพราะว่า ล็อกอินแล้วนะโอเคมาแล้วนะครับดูกันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคขอ F11 ก่อนเลยนะครับ กระโดดไปกระโดดมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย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 จะตก โอ้หล่นโอเคไม่เป็นไรนะ ในคอมมันเล่นยากหมายถึงคอมมันเล่นยากอ่ะ มันจะเป็นหมวก กับฟลามิงโก้นะครับนี่ฟลามิงโก้อยู่บนหมวกนะครับประมาณนี้เลยก็ดูแบบ เป็นแบบมีธรรมชาตินะครับ จะเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนจะเป็นแบบนกฟลามิงโก้นะโหเล่นยากมากเลยในคอมอะนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอเคนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Windows Book Channel ด้วยนะครับ ให้ถึง 3,000 Subscriber นะครับเอาให้ถึง 3,000 Subscriber เลยนะครับโอเค ส่วนคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย